กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชตั้งศูนย์สั่งการ 186 วอร์รูม ปฏิบัติการควบคุมจุดความร้อนและลดแหล่งกำเนิดไฟป่าในพื้นที่ 17 จังหวัดภาคเหนือ
นายอรรถพลเจริญชันษาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกล่าวถึงแนวทางการรับมือและแก้ปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่น PM 2.5 ในพื้นที่ 17 จังหวัดภาคเหนือว่ากรมอุทยานได้จัดตั้งศูนย์สั่งการและติดตามสถานการณ์ไฟป่าและหมอกควันติดตามจุดความร้อนและลดแหล่งกำเนิดไฟป่าในพื้นที่ 17 จังหวัดภาคเหนือจำนวน 186 วอร์รูมเพื่อลดพื้นที่เผาไหม้ในเขตป่าลงให้ได้ตามแผนที่50%โดยเฉพาะในพื้นที่ป่าอนุรักษ์และทำแนวกันไฟควบคู่กันพร้อมประสานผู้ว่าราชการจังหวัดภาคประชาชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดชุดเฝ้าระวังไฟป่าตลอด 24 ชั่วโมงหากพื้นที่ใดเข้าขั้นวิกฤตจะสนธิกำลังเจ้าหน้าที่เสือไฟและอาสาสมัครเข้าพื้นที่ดับไฟป่าควบคู่กับจัดชุดเจ้าหน้าที่เข้าพูดคุยกับประชาชนขอความร่วมมือไม่เผาป่าแต่นำมาใช้ประโยชน์แทนและบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดหากพบผู้ลักลอบจุดไฟเผาป่าโดยเน้นให้ข้อมูลสุขภาพในทุกมิติมีห้องปลอดฝุ่นพื้นที่ปลอดภัยดูแลประชาชนเฉพาะกลุ่มเปราะบางทั้งนี้ยังได้ขอการสนับสนุนจากกองทัพด้านอากาศยานจัดหาเครื่องบินที่เหมาะสมเพื่อช่วยเหลือพื้นที่ในการปฏิบัติการป้องกันและดับไฟป่าและให้กองทัพช่วยนำเศษวัสดุออกจากพื้นที่และส่งไปยังศูนย์รับซื้อ
ปรับแผนพุ่งเป้าไปที่แหล่งกำเนิดไฟแหล่งกำเนิดไฟก็คือคน คนก็คือชุมชนที่อยู่ในเขตป่าซึ่งจะต้องมีการจัดระเบียบทั้งเรื่องการเกษตรในเขตป่าและเรื่องการเข้าไปเก็บหาของป่าไปใช้ประโยชน์รวมไปถึงในเรื่องของคนที่ตั้งใจจุดหรือกลุ่มคนที่จะเกี่ยวข้องกับการจุดไฟให้มีการจัดประชาสัมพันธ์สร้างความเข้าใจลงพื้นที่เพาะประตูบ้านก็มีการประสานงานร่วมกันทั้งกรมอุทยานกรมป่าไม้ฝ่ายปกครองแล้วก็กองทัพภาคเป็นชุดกำลังผสมเข้าไปพูดคุยกับชุมชนเหล่านี้คือเจาะเข้าไปถึงตัวคนที่เป็นกลุ่มในการที่จะเข้าไปจุดไฟ
สำหรับมาตรการดูแลควบคุมปัญหาหมอกควันข้ามแดนอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชย้ำว่าหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเร่งประสานประเทศเพื่อนบ้านขณะเดียวกันนายกรัฐมนตรีจะให้การสนับสนุนการเจรจากับประเทศเพื่อนบ้านอย่างเต็มที่ปิยาพันธ์ ยางเทียนรายงาน